สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel
เฮ้ยมันมีถ้ำข้างล่างเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไหนออฟซ่าไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยเอาฟ้ามันขึ้นไม่ได้
อ้าวมัน
เฮ้ยเหี้ยกูบินเดี๋ยวกูตก
เดี๋ยว
บิน
เออกูยื่นมือให้
อยู่นิ่งๆหน้าประตูสักแป๊บนึงดิกูถึงแอตติ
เอ้ยขึ้นไปได้แล้วเอาเว้ย
อย่าดีใจเยอะไอ้เขา
เฮ้ยมีนกบินด้วย
บินน้ำไง
เฮ้ยมีป่องอ้ามาถ่ายรูปตรงป่องนี้กันเร็ว
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมาอุทยานแห่งชาติอ้าวกูโดนยิงอ้าวเหี้ยจะตายพี่ปุ๊กหิว
เหนื่อยเนี่ย
ไวโอละเวง
อย่าบังน้องสิไอ้ลั่นเนี่ย
มึงอยู่นิ่งๆเดียวฟ้ามึงเป็นอะไรเนี่ย จอกกระจอก
กากนี่ไหมกระจอกกระจอก
เฮ้ยกูด้วยเอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูบินลงมาแล้วเลือดกูเหลือนิดนึงวะ
ออฟซ่าจะตายออฟซ่าจะตายเหี้ยนกอยู่ข้างบนนกอยู่ข้างบน
กูยังไม่ได้เซ็ตยาเถา
โอ้จะตาย
โอ้เชี่ย
โอ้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 เหี้ยโอ้โอ้จะตายโอ้ยเหี้ยกาหารแตกไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห เดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงตีกันไปนะพวกมึงตีกันไปนะ ตีไกลๆแล้วกัน
ปาดที่หน้าจะแตกหน้าสั่น
อันนี้คือระดับยากใช่ไหม
ระดับยากพี่เออเวียไง
หน้าแหกเลยโคตรเจ็บ
เฮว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 สวย
โอ้โอ้ดี เหี้ยเพิ่งจะฮิวแบบเลือดกูลดอีก
ระวังล้มระวังล้มมันสักพักหนึ่งแล้วมันจะเป็นระเบิด
เฮ้ยนี่มันบินลงไปข้างล่างกูบินลงข้างล่างเอง
อุ้ย
เหี้ย
บินลงเราไปทัศนศึกษาดีกว่า
อะไร
ตื่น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 เฮ้ยทางปลอดโปร่งทางปลอดโปร่งเบา
ไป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 กระจอกไอ้สัตว์
เบาเบา
แรงกว่านี้ปะวะ
โอ้เฮ้ยอะไรขาวๆอะไรขาวๆเฮ้ย raptor
เฮ้ยอันนี้บอสหรืออะไรอ่ะนึกว่าเศษมอนอะไรเงี้ย
เฮ้ยแบบนี้แบบเฮ้ยพี่คนเดียวก็ตีได้เนี่ยจริง
เอาออกไอ้ออก
เฮ้ยเราเล่น
AP พักการเฮีย DP อนุบาลกันทั้งเลยสัตว์
ตอนนี้กูไม่เห็นตัวละครกูเองเลยกูเห็นแต่แสงสีม่วงสีเหลือง
มึงก็ปิดก่อนดิกูจะปิดแล้วเนี่ย
มันสวยไงมันสวย
แต่มันสวยมันสวยมีครบทุกรสอ่ะสีแดงสีชมพู
เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลยอ้ำ
เออสวยสวยสวยเอ้ยได้อยู่
สวยอ่ะอุ้ยป้าแตงออกไปมันบังเฟรมรูปเนี่ย ป้าแตงมุดเข้าไปในกลมๆได้ไหมสิงเข้าไปข้างใน
พยายามจะมุดอยู่
ป้าแตง
ป้าขึ้นไปข้างบนได้ไหมข้างบนสุดตรงนู้นเลย
ตรงไหนวะ
นู้นน่ะใครบนหลังคาป้าแตงขึ้นไปแล้ว
ได้อยู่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 
พี่หายแล้วมึงมันขึ้นลงใหม่อีกครั้งนึงอย่าแล้ว
ลองอะไรอ่ะ
บัก
เอาบักสวยพี่สวย
คือมึงมันจะเฮี้ยมากเขาเราถือไว้อ่ะ
ถึงว่าเฮ้ยหาไม่เจอแล้วหมดแล้ว
มึงเอากล่องมากูต้องวางกล่องไอ้เป็ด
ทำไมอ่ะ
กูไม่ผ่าน quest
อ้าว
เอาไม่ผ่านอ่ะ
กล่องหายหมดแล้วเยอะ เอามาเลยเอามาเลยเจอข้างหน้า
ตามทางตามทางเดี๋ยวยังไงก็ได้ตีอยู่แล้ว10 อันแน่นอน บินบินบินมันโฉบ
เฮ้ยตีฐานในเอาซะโอ้จะตายจะตายเอ้ยเฮ้ยวีวีเออรอบสองไอ้เหี้ยโอ้หุมแตกด้วย
เชี่ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยหุมแตกไอ้สัตว์
ระวัง
โอ้ยหุมแตก
หุมแตกหุมโอ้ยจะแตกอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
ไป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 เร็ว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 
บอกให้บอกให้
พวกมึงอยู่ตรงไหนกันวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบินไปหา โอ้ไอ้เหี้ยโดนยิงกลางอากาศไอ้สัตว์
ระวังสายฟ้า
มันบอสใหญ่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่
อุ้ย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 บินบินหนีหนีบิน
โดนลุมโดนลุม
เอามาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหเหี้ยมาข้างหน้าเจออีก
วิ่งตามป้าไปที่
ไอ้เหี้ยกูล้างพายกูล้างพายเพื่อน
มานี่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 กูเจอทางแล้วมานี่มานี่นี่
ไหนไหนไหน
มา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 อ๋อ
เฮ้ยระวังอย่าหันหลังเข้ามอน
ไอ้
ไอ้เหี้ยเหมือนหนีตายเลยอ้าวโดนยิงอ้าวโดนยิง
กูพยายามอยู่
หลบหลบไอ้เหี้ยหลบตรงหินนี่ก่อน
ล็อกกันบ้านมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถูกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นผู้นำที่ดีหน่อยไอ้สัตว์เลย
เร็วเร็วไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วเนี่ยหนีตายหนีตาย
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปแล้ว
ข้างบนตรงไหนวะอ๋อเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาตาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนกเกิดมาแล้วนกเกิดมาใหม่แล้ว
เร็วมากันเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยจะตายจะตาย
ยิงนกก่อนยิงนกก่อน
ยิงนกยิงนก
กูช่วยยิงก่อน
โอเคโอเคโอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยสายฟ้าจากไหนวะ
ไอ้พวกแคทมึงอะลงไป
โอ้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 
ไปขึ้นไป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 มาแล้วมาแล้วลุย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 
หนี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 
ไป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 
กูบินได้นะตรงเนี้ย
มามา
บินเอา
อยากเล่นหลัดเลยช่วงนี้
เอ๊ะตรงนี้ได้แล้ว
โอเค อันนี้จะมีโค้ดลับนะอันนี้เขาผ่านละอย่าคุยได้ปะเร็วๆคุยคุย
คุยตรงไหนคุยตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางเนี่ย
คุยคุยคุยเออได้ได้เอาเสียผ่านผ่านผ่าน
ไอ้ผ่านไอ้สัตว์
ผ่านผ่าน
รอก่อนนะตรงนะ
ใครอยากจะลงไปตอนนี้
ตรงนั้นมันนะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
ไปมาเลยไอ้เหี้ยปลาลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยป้า
ไอ้เหี้ยปลาตาย
Hello, it's me.
ป้าโอ้ยเอ้ยป้าวิ่งเร็ว
จริงเราผ่านแล้วเว้ย
เราผ่านแล้วก็ดี
ไปดิ
รอก่อนนะรอก่อนนะที่เราก่อน
พี่ฟุกบินมา
คุยเสร็จปั๊บเสร็จแล้วเขา
แล้วมันบินไปแล้ว
ว้าวว้าว
โอเควิ่งย้อนกลับไปวิ่งย้อนกลับไปที่ประตู
โอ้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 ไอ้เหี้ยรีบย้อนเลยมึงโอ้ครึ่งหลอดโอ้โอ้โอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้จะตายจะตายโอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่ารีบมา
ร้อย
อ๋อบอบอบอ
เจ็บไม่แตกไอ้สัตว์ที่มันเอาจนโล
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนกมันก็โอ้ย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 วีวีวีไอ้เหี้ยวีก่อนโอ้วีก่อน
กูตกกูตก
โอ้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 
แต่
แต่ดันนี้ไม่มีแต่เสียงกรีดร้อง
แตกจังวะ
โอ้ยโอ้ โอ้ เฮ้ยเลี่ยงร้องความสนใจ
ทำไมพอนกตายแล้วมันง่ายเลยนั่นไงนั่นไงเกิดแล้วเกิด
มาแล้วเว้ย
ครบครบครบมา
บอกเลยเหรอบอกเลยเหรอไอ้นกเกิดนกเกิดนกเกิดขอแจ้งก่อน
ไม่
แต่ไม่ตรงเม็ดแล้วพี่
ปาดมันปาด
รอบหน้าเล่นธรรมดา
จะตายจะตาย
เล่นเอเวียแล้วนะพี่นะ
5 วิ5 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 วิพี่5 วิอดทนไว้5 วิ
เออ
จะปล่อยอยู่กดอยู่กดอยู่ปุ๊บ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 มันจะตายจะตายแล้วพี่เอา
แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
ตีมาแล้วตีมาแล้วไม่ไหว
ตายแล้วไอ้
เอ้ได้หัวใจแล้วเอ้ ไอ้เหี้ย หนีหนีเหี้ย
โอ้ย
ไปตรงไหนกันไปตรงไหนกัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ฮะ
ไปเดี๋ยวของมึงกันเร็ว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  มันรอมันรออยู่มันรออยู่มึงสุดท้ายแล้วพี่เดียว
เออ
ตีมอนตีมอน
ตีมอนไอ้เหี้ย
เอาละเอาละระดับสูงสุดละ
เฮ้ยอันนี้ต้องระวัง
เกณฑ์ประสาน
ระวัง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 
มันประสานกับสีเหลือง
อ๋อต้องตีสีเหลืองต่อใช่ไหมโอ้โหนมักกันนะ
What the fuck
What the fuck?
มันใช่ไหมคือผมไม่เสียเวลานะ
เอา
เหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองสีเหลืองไอ้เป็ด
กูถึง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  ตัดมาตัดมาตัดมา
แต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วสาวแต่งแล้ว
สารโอหังสีฟ้าฟ้าฟ้า
ใกล้ใกล้ใกล้ ไอ้เหี้ยตีแตงแล้วสวยสัตว์ควายควายมันจะตายมันจะตาย
ตัน
โง่มัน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 โง่โอ้
เอ้ยได้กระดิ่งแล้ว เย้
เหี้ยกูไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
กูไปแล้วกูไปแล้วสัตว์มา
เนี่ยมันยังไม่เกิดเลยมันยังไม่
ถึงแล้วเนี่ยกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มึงทำไมต้องยืนบนนี้วะเอ้าไปไหนวะเนี่ยบัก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 ใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัตว์กูใจหายแวบ
ใจเย็นใจเย็นบักบักไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยบัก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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมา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 เหี้ยมอนเดินไปทำอะไรวะน่ะเอามอนเดินไปทำอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยมันเดินไปเอง เฮ้ย
ลากไปได้ไหม
เอาเรียบร้อยสัตว์ มันเดินไปทำอะไรวะน่ะ พี่มันเดินไปเองเว้ย มอนเดินไปเองเว้ย
เออตาย
กลางแล้วกลางแล้วกลางแล้ว
กลางแล้วกลางแล้ว
กลางแล้วสวยสวย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ว้า โอกาสมีแค่นี้แหละ
เฮ้ยมันทำอะไรวะมันจะชนเหรอ
ไม่
เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันขี่แล้ว
โอกาสสุดท้ายทุกคนมีโอกาสเดียว ตีมันตีมัน
ระวังนะอย่าให้โดน
ตีได้เลยตีเลยตีเลย
ตีมันตีมัน ว้าหินหน้าระวังหิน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 หินหินหิน กลัวลังล่าสีม่วงระวังสีม่วงระวังสีม่วง
โอ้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 
สีม่วงมาสีม่วงมาสีม่วงมา
เฮ้ยสีแดงสีแดงเฮ้ยกูเก็บสีแดงได้กูเก็บสีแดงได้
สีม่วงมากับผมสีม่วงมากับผมปัจจัยอยู่เฉยปัจจัยอยู่เฉย
ไอ้สีฟ้าไอ้กูเก็บสีแดง
ตามวิวมาตามวิว
เฮ้ยพี่เดียวมึงไปไหนก็ไปไอ้เจ๊มาใกล้กู
เอายัง โอ้โอ้กูตายไอ้เหี้ย
โอ้โห